เราจะมาลองกินกันนะคะ
มองปะเดาลิ้น
เดาเลยเหรอ
พี่อุ้ม
นี่
ต้มแซ่บหมู
ลาบดิบนะฮะ จะพาทุกคนไปกินลาบอร่อยที่สุดในโลกจังหวัดแม่ฮ่องสอน ปายแม่ฮ่องสอนนะคะ ดูสิว่าจะอร่อยแค่ไหน
ไม่เขาต้องกินอย่างนี้
นี่นะคะอภินันทนาการจากร้านลาบ ที่อร่อยที่สุดในโลก
ข้างล่างอร่อยกว่า
มาใหม่พี่เขย่าไว้ละ
เนี่ยพอกินเข้าไปปุ๊บได้กลิ่นตัวเองเลย อ้วน อ้วน
อ้าว
อุ้ยหอมอ่ะ
นะ เขาทำเองหมดเลยนะ
กลิ่นนี้แหละที่ต้องการ
ใช่
เอ้ยเราลืมสั่งข้าวเหนียวไว้แล้ว
นี่นะคะก็มีแบบว่าบ้านๆดูดิต้มอะไรเนี่ย ก็จะเป็นแบบบ้าน
จริงๆเหมือนสั่งข้าวสวยให้เอกับพี่หน่อง
อันนี้ อ่อมเนื้อ สุดแซ่บ
ข้าวเหนียวพอไหมคะทุกคน
ทอด
ครับน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มจากผมครับ
ขอด้วย
เป็นครับเป็นครับพี่เจิง
พี่คะขอสอง
ลาบดิบ
อันนี้อ่อมนะ
ก็จะมีกลิ่นของแบบ
อันนี้อ่อม อันนี้เป็นลาบเนื้อนะ
ๆนะคะ เราจะมาลองกินกันนะคะ
มองปะ
เดาลิ้น
เดาเลยเหรอ
พี่อุ้ม
นี่
ต้มแซ่บหมูใครครับ
ลาบดิบ
อันนี้เมนู
ลาบดิบนะฮะ
อันนี้เป็นแกงอ่อม
แกงอ่อมเขาจะเป็น อีกแบบ
อ่อมไม่
เผ็ดมาก
มีผัก
ได้แค่สองครั้งพอ
อร่อย
เข้าคนลิ้นเลย
เป็นลาบขมอ่ะ
อร่อยปะ
เด็ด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 
ดีไม่เคยกินอะใส่ไป
มีแกงอ่อมนะฮะอ่อมเนื้อ
น่าสั่งแกงอ่อม
ว่าผมชอบกินผมซื้อคือเบส แกงอ่อมแล้วก็ทอดก็อร่อย อร่อยมากอร่อย
อร่อย
อร่อยผม กับที่ผมอยากกินมาแหละก็สุดท้ายก็ได้กินลาบเมืองสมใจนะฮะ
เราได้สั่งแกงขมหรือลาบขมอะไรสักอย่างไหมคะ
เจ้าของร้านบอกว่าถ้า ไม่มากินนะฮะไม่ถึงปลายนะครับ แต่ถ้าอยากกินถึงปลายต้องมากับอาจารย์มัมครับถึงปลายแน่นอน
อย่าพาเขาอีก เขาดูด้วยแลลูกอยู่
คั่วสะดุ้ง
อารมณ์เหมือนลาบแต่ว่าเขาไปคั่วสะดุ้ง
นี่คือซาสะดุ้ง สะดุ้งเหรอ
นี่มาสูสีเลยนะ
ตอนไหนอ่ะ
นะสูสีเลยนะ ไอ้สองเมนูนี้สูสีกันเลย ตอนนี้ซ่าอมรมยังไม่มานะฮะ แต่ส้มโอมาลามาแล้วดิ
ลาบอารมณ์อันนี้ลาบคั่วลาบสุก
ไม่รู้ค่ะ
รับคั่ว
ลาบคั่วนะฮะ
เป็นแก้ว
ฉันมีเสียงข้างของจัน
จิ้มพริกขาเหนือ เอ็นแก้วเหนือ เอ้ยเนื้อครับ
ข้าวเหนียว เหมือนกับ ลาบดิบนะ อันนี้จะเบากว่าเยอะ แล้วก็หอม
ใช่ไหมของน้ำพริกขาละ
กินมันนั้น
เอ็นแก้ว
มีขาย
แล้วอันเนี้ยเอาไว้กินกับ
แจ่วขมอร่อยนะ
ร่วม
น้ำพริกลาบ
น้ำพริกข่าอร่อยมาก
น้ำพริกข่า
แจ่วขมแก้ว
อร่อยอร่อย
น้ำพริกข่าเอออย่างนี้ฮะ